สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูโครงการสวยๆ โครงการ Whizdom Avenue Ratchada Ladproa กันนะครับ บริเวณล็อบบี้ก็สวยงามกว้างขวาง เนื่องจากตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ คนก็จะดูน้อยๆหน่อยครับ เรามาดูส่วนกลางของที่นี่ดีกว่านะครับ สระว่ายน้ำของที่นี่จะอยู่ชั้นด้านบนสุดของคอนโดนะครับ วิวสวยมากๆครับ ความยาวของสระว่ายน้ำที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่ายออกกำลังกายกันได้ยาวๆเลยครับ วันนี้บรรยากาศจะขมุกขมัวหน่อยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ด้านบนก็จะมีบริเวณที่นั่งให้นั่งชมวิวกันเพลินๆครับ บรรยากาศไม่แพ้รูฟท็อปตามโรงแรมดังๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมห้องของเราวันนี้กันดีกว่าครับ ที่ตึกนี้ก็ใช้ระบบคีย์การ์ดทำให้ไม่ต้องพกกุญแจนะครับ เข้ามาจะพบกับบริเวณทำอาหารนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณหน้าห้องครับ จะมีเตาไฟฟ้าและเครื่องดูดอากาศจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับ ตู้จัดเก็บของก็ built-in ไว้อย่างสวยงามครับ จะมีไมโครเวฟและตู้เย็นจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันครับ ห้องของเราวันนี้ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องนั่งเล่นครับ ห้องนั่งเล่นก็กว้างขวางพักผ่อนได้สบายครับ ระเบียงของห้องก็กว้างพอสมควรที่จะออกไปนั่งเล่นหรือตั้งโต๊ะเล็กๆไว้ดื่มกาแฟได้นะครับ มองจากระเบียงห้องลงมาก็จะเห็น mrt ลาดพร้าวอยู่หน้าคอนโดเลยครับ การเดินทางที่นี่สะดวกสบายมากนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นจาก mrt ก็เดินเข้าคอนโดได้เลย สะดวกจริงๆครับ ห้องที่เราพามาชมวันนี้อยู่ชั้นสูงนะครับ ไม่มีตึกสูงบังทำให้เราชมวิวกันได้แบบพาโนรามากันเลยครับ ห้องนอนประกอบไปด้วยหน้าต่างขนาดใหญ่ครับ กลางคืนวิวจะสวยมากๆเลยครับ ทางเจ้าของก็ได้ built-in ไว้ได้เรียบร้อยนะครับ แค่เก็บกระเป๋าก็สามารถย้ายเข้าอยู่ได้เลยครับ ที่นี่ก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญและเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญเตรียมไว้ให้ครับ ฝนตกก็ไม่ต้องห่วงครับ บริเวณชั้น ห้า ก็ยังมีสวน outdoor สวยๆ ให้นั่งอ่านหนังสือทานกาแฟชมวิวกันได้เพลินๆเหมือนกันนะครับ ยังมีฟิตเนสสวยๆ ห้องทำงานสวยๆ ซึ่งปัจจุบันปิดให้ใช้งานชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยครับ ทำให้เราได้แค่เก็บภาพมาให้ชมกันนะครับ ราคาของห้องในวันนี้ก็ไม่สูงเลยครับ เพียง ห้า ล้านต้นๆเท่านั้นเองครับ ท่านใดสนใจชมห้องสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หก สอง ห้า ได้ทุกวันนะครับ เรามีบริการปรึกษาสินเชื่อให้ฟรีด้วยนะครับ หรือสามารถติดต่อทาง Line @finproperty ได้ตลอดเวลานะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนำห้องราคาดีๆสวยๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ หรือสามารถแนะนำติชมได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจในอสังหาริมทรัพย์และอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานเราก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดทางไลน์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ทางทีมงาน finproperty ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน และหวังว่าจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ในไม่ช้านะครับ ขอบคุณมากครับ